พวกที่บอกว่าอุ๊งอิ๊งขายชาติเนี่ย กูไม่ได้ชอบอุ๊งอิ๊งนะกูก็พูดเสมอนะ ส้มบางคนหาว่ากูเป็นแดงไปแล้วกูไม่เป็นหรอกแดงกูจะไปเป็นไหม ไอการที่ว่าอุ๊งอิ๊งขายชาติอุ๊งอิ๊งขายชาติจากคลิปเสียงคลิปเดียวเนี่ย ทำไมมึงรับไม่ได้กันวะ และพอมันมีนักการเมืองไปปั่นว่าขายชาติมึงก็ไปเชื่อมันว่าขายชาติจริง กูถามคำหนึ่งไอ้บ่อนสายตะกูที่ตั้งสมัยคสช.ในพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย สมัยไอ้สามปอมีอำนาจ ยุคที่เขาสร้างบ่อนที่สายตะกูเนี่ยคือยุคไอ้สามปอ แล้วมึงทำไมไม่ว่าไอ้พวกนี้ขายชาติมึงวะกูถามแค่เนี้ย กูถามไอ้สลิมว่า มึงไปอุ๊งอิ๊งขายชาติอุ๊งอิ๊งขายชาติจากคลิปเสียงเนี่ย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและเกิดขึ้นจริงคือบ่อนสายตะกูเนี่ย เขมรมาสร้างบ่อนติดชายแดนไทยในพื้นที่ทับซ้อนที่ต้องได้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ย และได้รับอนุมัติจากรัฐบาลคสช.เนี่ยโดยทหารไม่ไปยุ่งไม่ไปคัดค้านเลยเนี่ย ที่อย่างนี้ทำไมไม่ขายชาติวะ กูถามแค่นี้อ๋อทำโมหินเทียมครับกูถามแค่นี้ทำไมอย่างนั้นมึงทำไมไม่ประยุทธ์ทำไมไม่ขายชาติวะ ปล่อยให้เขมรเนี่ย ประยุทธ์ปล่อยให้เขมรมาทำบ่อนที่สายตะกูเนี่ยกูถามคำที่ไอ้บอกขายชาติทำไมอย่างนี้ทำไมไม่เรียกขายชาติวะ นั่นแหละขายชาติก็คือเอาแผ่นดินที่เป็นปัญหากันอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย ปล่อยให้เขามาทำบ่อนเนี่ย อ่ะที่อย่างนี้มึงไม่ได้ประนามว่ามันขายชาติกันมั้ง กูถามแค่เนี้ย แต่ทีอุ๊งอิ๊งเนี่ย ทีอุ๊งอิ๊ง พูดแบบโง่ๆกับฮุนเซนเนี่ยมึงบอกขายชาติมึงสรุปกันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปแล้วสรุปกันจบเลยว่าขายชาติแต่ไอ้คนที่ขายชาติจริงๆเนี่ย มึงบอกว่า MOU เนี่ยขายชาติ ให้ยกเลิกมึงรู้ไหมใครทำ MOU รัฐบาลชุดไหนทำ และตอนหลังเขาถูกแฉมาแล้วว่า MOU เนี่ยไปทำและจดทะเบียนที่ UN โดยอภิสิทธิ์ มึงไม่ได้ประนามว่าอภิสิทธิ์ขายชาติมั้งวะ กูถามแค่นี้ถ้าพวกมึงบอกว่ามึงทำถูกอะถ้ามึงบอกว่ามึงรักชาติจังอะ มึงไม่ประนามอภิสิทธิ์ขายชาติมึงไม่ประนามว่า ไอ้คสช.ขายชาติมั้งวะไอ้สามปอขายชาติพวกมึงทำไมไม่พูดวะกูตั้งคำถามแล้วเนี่ยมึงตอบกูมาให้ได้ดิ มีใครตอบกูได้มั่งเนี่ยไอ้พวกสลิ่มที่ฟังกูเนี่ย ที่อย่างเงี้ยทำไมไม่เรียกขายชาติ ตอบกูไม่ได้เพราะอะไรไอ้พวกนี้แถ แตกไปแล้วพรรคคนดีนายทุนเขาไม่เลี้ยงแล้วไงมันก็ต้องแตกไง นายทุนเขาไม่เลี้ยงแล้วเพราะว่าวันนี้เขาไม่ได้ประโยชน์จากพรรคพวกนี้แล้ว นะครับเขาก็เลยไม่เลี้ยงต่อพอไม่เลี้ยงต่อพรรคมันก็แตก ไม่มีอะไรไม่ตรรกะไม่มีอะไรมากแค่นั้นเอง เนี่ยมีแม่สลิมอยู่ในเนี้ยอ๋อผมทำโมน <coughs> ผมทำหินเทียมขายครับทำน้ำตกหินเทียมขายครับ คือการที่จะว่าเขาขายชาติอ่ะคุณต้องดูสิคนอื่นที่ทำผิดเหมือนกันแล้วหนักหาสาหัสก่อนเนี่ยถ้าคุณบอกคุณรักชาติจริงเนี่ย คุณก็ต้องไปว่าเขาขายชาติด้วย แต่คุณกลับเลือกว่าเป็นบางคนคุณมันก็ไม่แฟร์ นะ เพราะนั้นถ้าจะวิพากษ์วิจารณ์การเมืองถ้าจะพูดเรื่องการเมืองคุณก็ต้องแฟร์ด้วย ผมไม่ได้ชอบพรรคเพื่อไทยผมไม่ได้ชอบอุ๊งอิ๊งแต่ผมก็แค่ถามว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาขายชาติตรงไหน นะครับ ตอบไม่ได้ ยุคประยุทธ์นั่นแหละที่เขมรน่ะ มันบุกเข้ามาในไทยได้เยอะที่สุดยุคประยุทธ์พวกมึงทำไมบอกว่าประยุทธ์ขายชาติมั่ง กูถามแบบตรงๆเนี่ย พวกมึงมันไม่บอกประยุทธ์ขายชาติมั่งอะ ให้พวกสลิ่ม ฮะหรือต่อมขายชาติมึงมองไม่ออกมึงนึกไม่ออกก็ตามันบอดไง อ๋อเปิดครับ มีคนอยู่ที่ร้านครับ ผมถึงได้บอกเบื่อไอ้พวกมาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์แม่งแต่ไม่มีสมองอะ ไอ้พวกนี้น่าเบื่อ ไม่มีสมองแต่อยากวิพากษ์วิจารณ์การเมือง